ก็ในเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กระทรวงเองให้ความสำคัญอันดับต้นๆนะคะ เรียกว่าเร่งด่วนทีเดียว เพราะว่าอยากให้โรงเรียนเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองของเด็กๆนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนแน่นอนที่สุด ผู้ปกครองมอบความไว้วางใจให้ดูแลบุตรหลานแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของความลับหรือเป็นเรื่องส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้อยากจะบอกผ่านทางโดยตรงจากโรงเรียนนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยกว่ามาเป็น paper นะคะ กว่าจะมาถึงส่วนกลาง หรือกว่าจะมีการแก้ไขบนเส้นทางระบบ เอกสารเนี่ยก็บางทีล่าช้ามากนะเราก็พยายามจะดูว่ากลไกที่เรามีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเดี๋ยวดิจิตอลคือ เอ็ม โอ อี เราก็ได้มาทำเรื่องแอปพลิเคชันนะคะทำศูนย์ MOE Safety Center ก็เป็นศูนย์กลางที่จะรองรับการร้องเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้คนถึงอยู่นี้แล้วก็มีแอปพลิเคชันให้น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองได้โหลดกัน เพื่อให้ทางศูนย์กลางของเราได้มีส่วนที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาให้เร่งด่วนเร็วที่สุด ลดความรุนแรงหรือบางครั้งก็ช่วยทำให้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยดีขึ้น อย่างมากทีเดียว
หยุดนะ ไม่งั้นหนูจะฟ้องแอป
วันนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายแล้วเราก็ทำร่วมกันกับกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อที่จะไปช่วยกันในการที่จะไม่ทั้งครูเองแล้วก็เด็กเองรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยในการที่เหมือนเราเปิดศักราชใหม่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยแน่นอนที่สุดในเรื่องของหารของเรื่องของทางด้านจิตใจพอมีโซเชียลแล้วก็มีการไม่ว่าอาจจะมีบูลลี่ทางด้านโซเชียลก็ดีในโรงเรียนที่อาจจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเมืองนะคะเพราะฉะนั้นการต่างๆเหล่านี้มันต้องทำความร่วมมือกันบางทียอมรับว่ากระทรวงศึกษาธิการเองเราต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะต้องเรื่องสุขภาพจิตเด็กที่จะต้องมาช่วยกันแนะนำในโรงเรียน แล้วก็เพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยเหลือน้องๆแล้วก็ลูกหลานของเราเนี่ยให้ให้ได้ทันการแล้วก็มากที่สุดค่ะ พร้อมด้วยความแข็งแกร่งแล้วก็มั่นคงเพื่อให้เราห่างจากจุดปัจจุบันไปสู่จุดอนาคตที่ยั่งยืนค่ะ